ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะล่าสุดเลยนะครับผมนะฮะ TikTok ของพี่โดนแบนไปแล้วนะครับผมนะโดนแบนแบบไร้สาเหตุมากๆนะครับผมนะฮะมันให้ข้อความมาหนึ่งข้อความมันบอกว่าคุณผิดกฎชุมชน TikTok โอ้โหโคตรเจ็บปวดและมันไม่บอกด้วยนะครับผมนะว่าผิดกฎตรงไหนนะครับผมนะและในที่สุดนะครับผมนะพี่ทำการเปิดช่องขึ้นมาใหม่นะครับผมนะเป็นช่อง TikTok ของพี่เองยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมนะถ้าใครชื่นชอบนะครับผมนะลิงก์ TikTok เนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะฮะหรือว่าใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะเรามาทำตามคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมนะฮะอันนี้พี่จำไม่ได้แต่ว่าพี่อ่านเจอนะครับผมนะซึ่งน้องเขาบอกว่าเฮ้ยพี่พระตัวโตเนี่ยในคลิปที่แล้วนู่นนะครับผมนะที่มันตัวสูงๆนะครับผมนะอยากจะรู้ว่าพระตัวโตกับเกาะต้นไม้ใหญ่โลกที่3เนี่ยนะครับผมนะอะไรมันสูงกว่ากันนะครับคุณผู้ชมฮะก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับผมนะก็เลยกลายมาเป็นคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะแต่นะครับผมนะปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้ใหญ่แล้วนะครับผมนะฮะมันอยู่ที่ตรงพระตัวโตเนี่ยมันจะมาให้พี่เมื่อไหร่นะครับผมนะฮะคือมีวิธีเดียวคือต้อง AFK หามันนะครับผมนะซึ่งพระตัวโตนะครับผมนะมันก็คือคนธรรมดาอย่างเรานี่แหละนะครับผมนะเพียงแค่ว่ามันจะหลุดเข้าเซิร์ฟพี่มาบ้างหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับผมนะพี่ก็ AFK มานานแล้วพอสมควรนะครับผมนะฮะยังไม่เห็นวี่แววว่ามันจะมีหรือจะมาเลยนะครับผมนะไอ้พระตัวโตที่ว่านะครับผมนะบอกกันเลยนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้ค่อนข้างใช้เวลาในการทำเนี่ยหรือว่าถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราขออนุญาต AFK หน่อยละกันนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเจอหรือเปล่านะครับผมนะฮะภาวนาให้เจอนะฮะคุณผู้ชมหลังจาก AFK มาได้สักระยะหนึ่งนะครับผมนะฮะพระอาทิตย์ก็ตกดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะฮะพระจันทร์ก็ขึ้นมานะครับผมนะรู้สึกว่ามันก็ยังปกติดีอยู่นะครับผมนะยังหาอะไรไม่เจอเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะกูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยมันแปลกๆว่าเรือลำนี้มันแปลกๆเฮ้ยมันจะวิ่งไปไหนมันวะเฮ้ยรู้สึกว่ามันโคตรไวคุณผู้ชมฮะนั่นมันเรือราคา300หรือเปล่านะเฮ้ยโอ้โหสไลด์เป็นงูเลยคุณผู้ชมฮะมันน่าจะมาเอ้ยโอ้โหยิ่งกว่าเรือหางยาวนี่ไงนะครับผมนะสิ่งที่กูตามหากูเจอแล้วคุณผู้ชมฮะและหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับผมนะพี่ก็ทำตามแผนอย่างที่บอกไว้เลยนะครับผมนะจะล่อพระตัวโตเนี่ยนะครับผมมายืนเทียบทางด้านของต้นไม้ใหญ่กันนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะตามแผนอย่างที่พี่คิดไปหรือเปล่านะครับผมนะฮะมันมาแล้วมันมาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราหนีขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับผมนะฮะตอนนี้คือทำหน้าที่คือต้องมาที่ต้นไม้ใหญ่ก่อนข้างบนสุดเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาวัดกันว่ามันสูงกว่าจริงหรือเปล่านะครับผมนะลักษณะจากที่ดูได้โอ้โหตัวแม่งโคตรสูงโคตรใหญ่เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรอลังการนะครับผมนะตอนนี้คือความรู้สึกเนี่ยมันโคตรตื่นเต้นเลยนะครับผมนะฮะที่หลอกล่อมันมาได้นะครับผมนะฮะแล้วก็พยายามที่จะหนีมันนั่นเองคุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมนะพี่ก็มาที่เกาะทิลเลอร์ปาร์คนั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นเกาะเรือยักษ์หรือว่าเกาะเสากระโดงเรือนะครับผมนะที่มีความสูงค่อนข้างที่จะสูงมากๆเฮ้ยเฮียกูตกใจอุ้ยขออภัยในคำหยาบนะครับผมนะฮะกูตกใจ โอ้โหมันมาตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ยพระตัวใหญ่แม่งมึงก็มาไวเกินนะครับผมนะฮะไหนๆก็มาแล้วนะครับผมนะฮะโอ้โหเทียบเท่ากับเสากระโดงเรือเลยนะครับผมนะฮะความสูงนี่หูมึงสูงเกินนะครับผมนะสำหรับบัคพระตัวนี้นะครับผมนะนี่มึงเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหกระดกกระแดกอยู่นี่ครับผมนะมึงเจ็บขาตรงไหนหรือเปล่าวะเหรอตัดภาพมานะครับผมนะฮะพี่นึกขึ้นได้นะครับผมนะว่าโลกที่2มีเกาะที่สูงอยู่นะครับผมนั่นก็คือเกาะกรีนบิดหรือกรีนโซนนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งบนยอดเนี่ยเป็นจุดทำ3ดาบนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าพระตัวนี้มันจะตามพี่ไปได้หรือเปล่านะครับผมนะถ้าตามไปได้เนี่ยเดี๋ยวมาดูซิว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยอะไรจะสูงกว่ากันนะครับผู้ชมฮะพอมาถึงเนี่ยนะครับผมนะพี่ก็ทำการรีบบินมาที่ยอดไม้เลยนะครับผมนะฮะจุดที่ทำ3ดาบนั่นเองแต่ผลปรากฏว่าพระมันตามมาได้ด้วยนะครับผมนะฮะตามมาถึงโลกที่2มันก็มาได้นะครับผมบอกแล้วไม่ว่าจะเป็นโลก1 2 3เนี่ยมันไปได้หมดเลยนะครับผมนะฮะแล้วสรุปก็คือว่ามันสูงกว่ายอดไม้นี้ด้วยนะครับผมนะฮะโอ้โหมึงจะสูงไปไหนเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะไม่เข้าใจจริงๆคือแบบมึงกินอะไรเข้าไปก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะด้วยความหมั่นไส้นะครับผมนะฮะก็เลยทำการยิงธนูใส่ไป1ทีผลปรากฏว่าโอ้โหไม่สะทกสะท้านไม่สะเทือนด้วยนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรหมั่นไส้เลยนะตอนนั้นนะครับผมนะแม่งกูไปไหนมึงไปด้วยเหรอบอกเลยว่ายอมใจมากๆนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นโลก3มึงก็ตามมานะครับผมนะโลก2ก็ยังตามมาได้นะครับผมนะไม่ตามได้ไงนะครับผมนะเป็นการหลอกล่อมามาเทียบนู่นเทียบนี่นะครับผมนะผลสรุปว่าคือมันก็โคตรสูงนะครับผมนะสูงจริงๆคุณผู้ชมฮะนี่กูดูหนังไททันอยู่ปะเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมนะก็เลยตัดสินใจไปที่โลกแรกกันหน่อยละกันนะครับผมนะมันมีเกาะที่สูงอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าเกาะที่สูงกับพระตัวโตเนี่ยอะไรมันจะสูงกว่ากันนะครับผมนะฮะถ้ามันสูงกว่าเกาะสกายเปียเนี่ยนะครับผมนะกูว่าไม่ใช่แล้วนะครับผมนะฮะคือไปไหนมาไหนคือมึงหนีไม่รอดแล้วคุณผู้ชมฮะและหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมนะฮะสิ่งที่ปรากฏต่อหน้านะครับผมนั่นก็คือไอ้พระตัวโตมันตามพี่มาได้ยังไงก่อนนะครับผมนะและที่สำคัญคือมึงสูงเท่ากับเกาะสกายเปียโลกแรกโอ้โห ไม่ไหวแล้วนะครับผมนะกูต้องขึ้นไปให้สูงกว่านี้มึงจะตามกูขึ้นมาได้หรือเปล่าหลังจากขึ้นมาแล้วนะครับผมนะกับเกาะสกายเปียขั้นสุดท้ายนะครับผมนะขั้นสูงสุดเนี่ยผลปรากฏว่าเฮ้ยมันตามมาได้เฉยคุณผู้ชมอะโอ้โหแต่ร่างกายของมันรู้สึกว่าโอ้โหฮะคือแบบมันจะแตกๆกันเป็นเสี่ยงๆเลยนะครับผมนะฮะมีหัวมีตัวมีแขนด้วยครับคุณผู้ชมฮะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมบูรณ์สมส่วนเท่าไหร่เลยนะครับผมนะฮะแต่สุดท้ายมันก็ตามมาได้โอ้โหกูยอมใจเลยคุณผู้ชมฮะขนาดว่าเกาะสกายเปียที่ว่าสูงแล้วเนี่ยนะครับผมนะฮะคือยังหนีมันไม่พ้นเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะครับผมผลปรากฏว่าเฮ้ยมึงก็ขึ้นไปสูงเกินนะครับผมนะฮะโอ้โหเกาะสกายเปียข้างบนอยู่ตรงนู้นนะครับผมนะฮะแม่โผล่หัวไปซักกูตกใจเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูข้างล่างกันบ้างนะครับผมนะฮะดูซิว่ามันอยู่ส่วนไหนของขาเฮ้ยโอ้โหขามันอยู่ตรงนี้มือมันอยู่ตรงนี้ฮะโอ้โหโคตรใหญ่โคตรอลังการโคตรเวอร์วังเลยคุณผู้ชมฮะแม่ พระตัวนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมนะฮะส่วนเรื่องของความสูงนะครับผมนะฮะพระตัวนี้มันทำได้ดีมากๆเลยฮะโอ้โหมาเป็นตัวเป็นดุ้นเลยคุณผู้ชมฮะสูงไปนะครับผมซึ่งจุดที่พี่ยืนนะครับผมนะฮะน่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วนะครับผมนะสำหรับโลกแรกของเราแต่มันก็มาถึงได้โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับผมนะฮะมึงจะก่อกวนกูไปถึงไหนเนี่ยฮัลโหลโอเคในคลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมนะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังเอ้ยเฮ้ยอะไรมันลอยมาวะเรือมันลอยได้คุณผู้ชมฮะและที่สำคัญคือมันเพิ่งมาทางนี้โอเคผมในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยช่วยกูด้วย
So you're still thinking.